ครับก็สนุกมากครับแฟนๆแต่ว่าแอบเป็นห่วงแฟนๆนิดนึงเพราะว่ามีบางส่วนที่อยู่ข้างนอกแล้วก็ต้องตากฝนกันครับแต่ว่าขอบคุณมากเหมือนกันที่เขาก็ยังกางร่มแล้วก็ดูเราอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จะเปียกฝนกันบ้างครับก็ขอบคุณมากนะครับผม
เออ แน่นอนความรู้สึกของการได้เป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
เออเป็นไงบ้าง
ก็ดีใจครับดีใจที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ CeraVe ครับก็มันสินค้าดีอยู่แล้วครับก็อยากบอกต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยเพราะว่าพี่ๆมาให้กำลังใจด้วยครับในค่าย
เรายกมาทั้ง
ยกมาทั้ง
ใช่เออ
ครับเกือบทั้งครึ่งค่ายเลยครับ
ใช่ เป็นไงครับผิวพรรณพอได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆ
ส่งซิกส่งซิก
พอได้รับผลิตภัณฑ์ดีๆไปเป็นไงบ้างผิวเรา
ครับก็ผิวพรรณดีขึ้นเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่เออผิวแห้งอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยดูแลตัวเองแต่ว่าตัวเนี้ยดีมากเลยเพราะว่ามันไม่เหนียวเหนอะหนะด้วยครับแล้วก็ใช้ง่ายด้วยครับ
เห็นว่าเด็กเล็กๆก็ใช้
ใช่ใช้ได้ตั้งแต่สองเดือนนะครับสองเดือนก็ใช้ได้แล้ว
เป็นไงพอให้ยายปุ๋ยใช้หรือยัง
ใช้ปุ๋ย <laughs> ใช้แล้วครับ
ยายปุ๋ยว่าไงชอบไหม
ใช่ใช่ ไม่คือแม่แม่ผมใช้อยู่แล้วครับ CeraVe ตัวนี้ใช้อยู่แล้ว
อืมก็คือแม่แนะนำมาอีกทีเราก็ใช้ไปด้วย
ใช่ใช่
วันนี้มีผู้โชคดีมีเล่นเกมเซ็กซี่บนเวทีด้วย
ใช่วันนี้มา entertain ครับทำหน้าตาแล้วก็เต้นก็เต้นสนุกสนุกดีครับ
ชอบไหมกับบรรยากาศแบบนี้
<laughs> ก็ชอบเหมือนแต่ก็แอบเขินนิดนึง
อ่าแอบเขินนะจัดเต็มนะ
อ่าเขาทำให้เขามีความสุขนะเออ
อ่า
เออได้จอยกัน
เราใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆด้วยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ฝากผลงาน
ครับก็ฝาก CeraVe นะครับทั้งสองตัวเลยครับเป็น Body Moisturizing Lotion แล้วก็ครีมเลยครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับเวลาเออคือทาทุกวันเลยครับไปไหนก็ทา
อัปเดตกันบ้างค่ะเป็นไงบ้างคะช่วงนี้ได้คงได้พักผ่อนหรือยังลูก
อะไรครับ
ได้พักผ่อนบ้างหรือยัง
อ่าได้พักครับได้พักเมื่อวานครับวันผีออกได้หยุดหนึ่งวันอ่าผมก็เลยไปผีออกเลย
ไปฮาโลวีนเหรอ
ฮาโลวีน
ไปหลอกใครมาคะไปหลอกใครมา
อ่ะ ออกไปนอน
ไปนอน ฮาโลวีนเขาเอาหลอกผีแต่ว่าโฟร์นอน
ออกไปนอนใช่แต่ว่าก็ไปไปแบบไปกับภูวิน
อืม
ไปกับอ่าพี่ฟอนอะไรเงี้ยแล้วก็ไปไปไปแบบไปปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยฮาโลวีน
ตอนนี้ได้เตรียมพร้อมตัวเองยังไงบ้างเพราะเห็นว่าแต่ละคนเริ่มไปเรียนขี่ม้า
อ๋อเตรียมพร้อมเรื่อง Scarlet Heart เหรอครับใช่ครับก็เตรียมพร้อมร่างทั้งร่างกายครับแล้วก็จิตใจแล้วก็มีไปฝึกขี่ม้าแล้วก็ฟ้อนเรียนฟ้อนเจอต่อสู้
นี่เป็นไงบ้างขี่ม้า
นี่ คือนักข่าวมีพี่คนเดียว
โค้ดมองกลาง
โค้ดมองพี่ตรงกัน
<laughs> โอ้
ต้องไปกันเลยลูกเป็นไงฮะพอขี่ม้าได้เจอกับน้องม้าแล้วเป็นไงบ้าง
ได้เจอกับน้องม้าแล้วครับก็รู้สึกว่า น่ารักดีครับน่ารักดีม้าน่ารัก
เรากลัวแบบตอนแรกแบบเหมือนแบบอย่างหมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวแต่กับม้าเราแบบ
อะไรครับ
กลัวไหม
ไม่กลัวตอนแรกก็เหมือนน่าจะกลัวแต่ว่าไม่กลัวเพราะว่าต้องทำก็เลยต้องสู้ตัวเองหน่อย
แล้วตอนนี้ฝึกไปกี่ครั้งแล้วลูก
ฝึกไปสี่ครั้งครับ
เริ่มสนิทกับน้องมาหรือยังว่าเห็น
เก่งแล้วครับ
โอ้ใครเก่ง
เก่งแล้ว ผมผมเก่งครับ
อันนี้เราชมเราชมเองหรือว่าคุณฝึกชม
คือชมตัวเองครับ
อ่าดีมาก
เออ
เฮ้ยคือแต่ว่าผมไม่อยากจะโม้นะก็พูดเหมือนโม้นะคือผมอะในครั้งแรกผมก็ขี่ได้เลยอะ
เฮ้ย
เออเขาต้องแบบเรียนแบบเยอะใช่ไหมกว่าจะขี่ได้คือผมในครั้งแรกผมก็ขี่ได้เลย
เออเรากระโดดขึ้นมาแล้วยังครูแอนสอนหรือเปล่า
คือกระโดดขึ้นได้แต่ครั้งแรกเลย
เราเป็นเด็กอัจฉริยะ
จริงพูดเหมือนโม้นะ
เออ
แต่ก็โม้แหละ เออ
เออ เออได้พูดคุยอะไร
เออเราต้องคุยกับน้องม้าก่อนหรือเปล่า
อะไรครับ ไอ้ที่จริง
ไม่หล่นไม่หล่นลูกมันไม่
ไม่มีไม่มีไม่หล่นไม่หล่นไม่ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นลูก
ไม่หล่น อันนี้ก็
ไม่เป็นไรลูก
กำลังแล้ว
เอ่อนี่จริงอ่าม้ามันก็เป็นสัตว์ที่รู้นะว่าเราพูดอะไรรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ เออถนอมมันหน่อยเพราะว่าเราก็ใช้งานมันเออก็รู้สึกว่าเออพอมันมันทำตามคำสั่งเราก็ตบตบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วบอกว่า good boy ครูบอกให้ good boy good boy อะไรเงี้ยเออ
กลัวไหมจังหวะที่เขาวิ่งแล้วเขาเราต้องควบคุมระยะความเร็วของม้าด้วย
ใช่ครับเขาน่าจะเหนื่อย
แต่ก็คือผ่านไปได้ด้วยดี
ใช่ครับ
มีมีมีต่อสู้ด้วยใช่ไหม
ต่อสู้ด้วยครับ
เป็นไงบ้างใน part
ก็สนุกครับเพิ่งไปเรียนมาก็วันฮาโลวีนนี่แหละไปเรียนกับพี่ฟอนพี่เตพี่วินพี่เพิร์ธ พี่ณนนท์
ใน part ไหนคะต่อสู้ด้วยไหมหรือรำด้วยหรือว่า
อ่าลำครับลำ
เออแต่ต้องรำให้ดูนะเอออันนี้เหมือนรำไอ้นี่ละไทยเก๊กละไทยเก๊ก
เอาจริงๆมันเป็นแบบแนวแบบว่าไทยเก๊กอะไรเงี้ย
เออเออเออเอ
เออไม่ลงด้วย
อยากไหมยากไหมเพราะบางคนบอกว่าเออรำยากเพราะว่าต้องทำให้
ลำก็ ก็ยากครับยากมันมีแบบ วิธีของมันอยู่อะยากเหมือนกันที่ทำจะทำให้มันออกมาดูดี
แต่เราก็รำได้เลย อ่า
ไหมว่ามันคือ
อ่าเป็นลำฟ้อนเจอครับ
ฟ้อนอะไรนะ
ฟ้อนเจอ
ฟ้อนเจอ
ฟ้อนเจอ ผมก็ไม่รู้หรอกผมเขาให้ทำอะไรผมก็ทำ
ยาก เราเป็นเด็กตั้งใจเรียน
คือผมก็ไม่ได้รู้เออ
เราเป็นเด็กหน้าห้องหรือว่าหลังห้อง
คือเด็ก มันห้องมันก็ไม่ได้หน้าห้องหลังห้องมันแคบๆนะ
ไม่หมายถึงว่าเราตั้งใจเรียน
คือความตั้งใจ
ความตั้งใจเรียนของเราอ่ะ
เออ เออ
ก็ตั้งใจครับตั้งใจ
เออเออ
เราเป็นเด็กดีอยู่แล้วเนาะตั้งใจ
ใช่
ทุกองค์ชายต้องเรียนหมดเลยไหม
ตั้งใจ
อะไรครับ
ทุกองค์ชายองค์ชายต้องเรียนหมดเลยปะ
ต้องเรียนทุกคนครับ
รำอะนะ
อ่าอะไรครับพี่
ลำลำเนี่ยลำต้องเรียนทุกคนไหมลำ
เรียนสิเรียนรำ
ทุกคนต้องเรียนทุกคนต้องรำเป็นใช่ไหม
อะไรอะทุกคนต้องเรียนรำ
เออ
ทุกคนต้อง ฟ้อนอ่ะฟ้อนแล้วทุกคนต้องเรียนทุกคนไหม
อะไรครับ
ลำคืออะไรลำคืออะไร
เอาใหม่เอาใหม่ลูก
เอาใหม่ลูกจูนเอาใหม่
นักแสดงทุกคนน่ะต้องเรียนรำหมดเลยไหมคะนอกจากเรียนขี่ม้าแล้วลูก
เรียน คือเรียนฟ้อนไม่ได้เรียนรำครับ
อ่าโอเคอ่ะฉันขอโทษแล้วกันอ่ะเอาใหม่เรียนฟ้อน
อ่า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 
<laughs> ใครใครรำใครใครรำได้ดีที่สุด
อะไรครับ
ใน part เออใครฟ้อนได้สวยที่สุด
พี่ตูพี่ตู
พี่ตูอ่า
พี่ตูชอบลำไง
โอเคไปเข้าตู
แล้วใครไม่คนเรา
เออ
ตูอย่างเงี้ยทั้งวันเลยอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แจ๊แมะเมื่อกี้แจ๊แมะ
แอป
แจ๊แมะ
เอออยากให้พี่ตูเต้นเพลงแจ๊ะแม่เหมือนกัน
อ่ะ ลองไปชวนเขาเต้นดู
เออ
แต่ช่วงนี้เราก็ทำงานหนักมากๆเหมือนกันเนาะ
ไม่หนักครับก็รู้สึกว่าก็เรื่อยๆอ่ะสบายดีครับ
เรายังพร้อมรับได้อีกหลายๆหลายๆพรีเซนเตอร์เลยเรียกว่าทำงานไปเปย์แม่ปุ๋ย
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
อะไรครับ
เรียกว่าทำงานเปย์แม่
ทำงานไปเปย์แม่ปุ๋ย
ใช่ทำงานไม่ให้แม่
เมื่อวานยังไงครับเมื่อวานเราเข้าไปดูแม่ปุ๋ยไลฟ์
ครับผม
เกิดอาการเปย์แม่เกิดขึ้น <laughs> เกิดอะไรขึ้น
อ๋อก็คือวันผีออกไง ก็เลยอยากให้แม่ทำหน้าผี
อ่า
ให้ดู ก็เลยโอนเงินไปก่อนอ่า
โอนจริงหรือเปล่า
โอนจริงผมคือผมอ่ะก็ไม่เคยแบบไปไป TikTok ใครเหมือนกันนะ
อ่า
คือแม่คือคนแรกที่ผมเปย์เลยแล้วทีนี้ผมก็กดกดไปอ่ะแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันกดยังไงอ่ะ
อืม
คือผมกดกดแบบปุ๊บแล้วมันเงินมันก็เด้งออกไปเลยอ่ะ คือแล้วมาดูอีกทีคือเสียไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาท อ๋อเป็นเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ก็ไม่เป็นไรก็คือแบบเออให้แม่เออ
ให้แม่ เป็นของขวัญวันนั้น
ใช่
แต่เราก็ทวงคืนไหมคะ
แต่ก็จะทวงคืนอยู่
เออ
ไม่ไม่ทวงคืนก็คือให้ไปแล้วให้ไปเลยก็คือ ไม่ให้ขออีกแล้ว
ไม่ให้พอ เอางบเดือนนี้หมดละ
หมดแล้วมันเดือนหมดแล้ว
จริงจริงเราเราเราให้แม่ใน
อายุยี่สิบเองแล้วสามารถ เออสามารถแบ่งเบาภาระของครอบครัวได้อะไรเงี้ยสามารถ เออ สามารถหาเงินให้น้องใช้ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆครับแล้วก็ เออก็ยังอยากทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยเอออยากทำต่อไปเรื่อยๆเลยครับอยากเลี้ยงดูครอบครัวอะไรเงี้ยเป็นแบบเป้าหมายในชีวิตของผมเลยครับ
อันนี้คือการเป้าหมาย
ใช่ก็พรีเซนเตอร์ก็ติดต่อเข้ามาได้อีกนะครับผมก็ยังว่างอยู่นะครับ
ยังมีส่วนอื่นๆที่ยังเข้าได้อยู่
ใช่ครับผม
ยี่สิบปีต้องได้ประมาณนี้ยี่อายุยี่สิบเอ็ดต้องก้าวไป
คือไม่ได้ไม่ได้กำหนดหรอกว่าเอออายุเท่านี้ต้องได้อันนี้อะไรเงี้ยแค่แบบว่า อยากอยากทำสิ่งนี้ให้สำเร็จอะไรเงี้ยแต่ว่ารู้สึกว่ามันมาเร็วมากความสำเร็จมันมาเร็วมากก็เลยดีใจแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้สุดนะก็คือผมว่ามันสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้ได้นู่นนี่นั่นได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากทำต่อไปเรื่อยๆครับ
มันมีอะไรที่ success ตัวเองบ้างไหม
อะไรครับ
มันมีอะไรที่เรารู้สึกว่ามัน success ขึ้นมาบ้างแล้วในปีเนี้ย
มีสิคือเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่อะไรเงี้ยคือปีที่แล้วผมก็พูดกับพี่ใช่ไหมว่าเออพี่เขาถามว่าอยากเล่นทำทำอะไรคืออยากเล่นหนังอยากเล่น เอ็ม วี อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออก็ก็ได้ทำได้ลองทำในในสิ่งที่เอออยากทำแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องใหญ่ๆก็เนี่ยนั่นแหละก็มีเต็มไปหมดเลย
ท้ายโฟร์ทอยากขอบคุณตัวเองยังไงบ้าง
อะไรครับ
อยากขอบคุณตัวเองยังไงบ้าง
ขอบคุณตัวเองนะครับผมที่อ่าอ่า ขอบคุณตัวเอง
ที่เก่งขนาดนี้
อะไรนะครับ
ตั้งใจ
ขอบคุณตัวเองนะครับที่อะไรดีอะคิดไม่ออกครับ อ่าขอบคุณตัวเองนะครับ <laughs> ขอบคุณตัวเองที่ ครับผมที่
พยายาม
ที่เออที่พยายามแล้วกันรู้สึกว่าผมก็เป็นคนที่พยายามคนหนึ่งนะก็อยากอยากประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจมากเลยที่ตัวเองแบบเออพยายามจนจนมาทำอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยเออดีใจครับ
โอเคค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
อินเสิร์ตครับผม อินเสิร์ตก่อนลูกไปต้องกลาง